จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ยเช่นเคยค่ะ วันนี้อุ๋ยก็มีสูตรหมักไก่ทอดค่ะ เราจะหมักไก่ทอดของเรานะ ให้อร่อย วันนี้อุ๋ยก็มีอีกหนึ่งสูตรความอร่อยจากไก่ทอดค่ะ จะใช้ปีกกลางไก่นะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ใช้มีดทิ่มให้ทั่วเลยนะ ทุกชิ้นแบบนี้ค่ะ เวลาเราปรุงรสจะได้ซึมเข้าสู่เนื้อไก่นะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้อุ๋ยมีเคล็ดลับค่ะ อุ๋ยมีวิธีค่ะ ดับกลิ่นเหม็นจากไก่ที่ความเย็นไม่ถึงนะ นี่เลยบางทีเราซื้อมาแล้วอะยังไม่ทำให้แช่ช่องฟิตไปเลยค่ะ มันก็จะทำให้ไก่ของเรานะ ยังดูสดอยู่ แต่ในกรณีที่เราลืม เอาแช่ไว้ช่องธรรมดา หรือซื้อมาตั้งแต่เช้ากว่าจะได้เก็บก็เย็น ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อไก่สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ให้เอาไก่นะใส่ลงไปเลย แล้วก็ขยำเกลือก่อนเลยนะอันดับแรก ไก่นะ ต้องทำให้ครบขั้นตอนนี้เลยนะ ให้เราขยำเกลือไปก่อนเลย นี่นะ ขยำไปก่อนเลยค่ะ เกลือนะที่เราขยำลงไปเนี่ย เราขยำจนกว่าเกลือจะละลายค่ะ การใส่เกลือลงไปค่ะ จะทำให้เนื้อไก่ของเรานะคายน้ำจากข้างในออกมาค่ะ ขยำไปเลยแบบนี้ เกลือเราละลายแล้วนะ ต้องให้ละลายเลยค่ะ แล้วเราจะมีความรู้สึกถึงความชุ่มฉ่ำแล้วก็น้ำออกนะแบบนี้ แล้วเราก็ล้างน้ำเลยค่ะ แล้วนะเทกลับเข้าไปเลย แล้วใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ วันนี้ไก่ที่อุ๋ยล้างนะ ครึ่งกิโลค่ะ อุ๋ยก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะ ประมาณสามช้อนค่ะ ไม่ต้องกลัวนะว่าเขาจะเปรี้ยวเพราะเดี๋ยวเราล้างออกค่ะ แล้วตามด้วยแป้งมันค่ะ สองช้อนนะพูนๆเลย นี่ค่ะ หลังจากที่เราทำแบบนี้แล้วนะ ให้แช่ทิ้งไว้ห้านาทีค่ะ เมื่อครบห้านาทีนะ เราก็ล้างเลยค่ะ ก็จะใช้วิธีการเอาขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็เปิดน้ำล้างเลยค่ะ เราล้างจนกว่าน้ำจะใสเลยนะ นี่ค่ะ เท่านี้ค่ะ เราก็จะได้ไก่ที่กลับมาสดอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เป็นไงล่ะคะสำหรับวิธีที่อุ๋ยนำมาฝากค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักไก่กันเลยดีกว่าค่ะ อุ๋ยจะใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำปลาค่ะ ให้ใช้น้ำปลาอย่างดีนะ จะได้หอมค่ะ หนึ่งช้อน และเกลือค่ะ ครึ่งช้อนชาใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราขยำค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราขยำเสร็จแล้ว นี่ค่ะอุ๋ยจะใช้เป็นผงปาปริก้านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สองช้อนค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ขยำเลยนะ ให้เข้ากันเลยค่ะ ให้ขยำนะ ประมาณค่ะ สองถึงสาม นาทีนะ เพื่อให้ไก่ของเรานุ่มนะ และเครื่องปรุงก็จะได้ซึมเข้าสู่เนื้อไก่ได้เป็นอย่างดีค่ะ ให้แช่ใส่ตู้เย็นไว้สักสองชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราแช่มาได้ สองชั่วโมงนะ แต่เนี่ยเกินค่ะ ก็ประมาณสักสามชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วนะอุ๋ยก็จะมาใส่ค่ะ เป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ ลงไปสักสองช้อนค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราใส่แป้งแล้วเราก็เคล้าเลยค่ะ สำหรับใครนะที่ไม่อยากจะทานหนังไก่กรอบๆก็ไม่ต้องใส่แป้งข้าวเจ้าแล้วนะ ให้เอานำลงทอดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ เราจะใช้ไฟปานกลางนะ ไปทางแรงค่ะ แล้วเทน้ำมันสำหรับทอดลงเลยค่ะ เทคนิคการทอดไก่ของเราให้กรอบนะ น้ำมันต้องท่วมไก่ค่ะ เรารอจนน้ำมันร้อนนะ แล้วเราก็ใส่ลงไปทอดเลยค่ะ นี่นะ ต้องให้ท่วมไก่แบบนี้เลยค่ะ อุ๋ยก็เลยจะทอดทีละน้อยๆค่ะ หลังจากที่เราใส่ลงไปนะ เรายังไม่ต้องทำอะไรค่ะ เดี๋ยวไก่เขาสุกเขาจะลอยขึ้นมาเองค่ะ ให้ใช้ไฟกลางนะ ไฟกลางไปทางแรงค่ะ แต่อย่าใช้ไฟแรงค่ะ ไม่อย่างนั้นข้างนอกก็จะเหลืองเร็ว แต่ข้างในจะไม่สุกนะ ถ้าเราอยากให้ข้างนอกกรอบเหลืองสวย ข้างในสุกกำลังดีนะ ใช้ไฟปานกลางไปทางแรงค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆใช้ตะหลิวค่ะ ลงไป นิดเลยค่ะ เห็นไหม เขาจะหลุดออกมาง่ายมาก เขาก็จะลอยตัวแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับข้างเลยค่ะ นี่ค่ะ เราทอดจนเหลืองเลยค่ะ เมื่อเหลืองถูกใจแล้วเราก็ทอดขึ้นเลยค่ะ สำหรับปีกไก่ทอดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ